สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัย สารพันเรื่องน่ารู้จากเอเชียใต้เอเชียกลางตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ อยู่กับผมนะครับณัฐสวัสดิ์สาลีนักการทูตชำนาญการที่ปรึกษาของกองแอฟริกาครับ ตอนวันนี้ของแอฟริกานะครับ เราก็ได้รับเชิญ แขกนะครับที่เป็นคนที่เข้ามาทำงานกองแอฟริกา แล้วก็เข้ามาสัมผัสงานมาเรียนรู้งาน แล้วก็วันนี้นะครับได้มาเขียน งานใช่ไหมทำวิจัยทำ research เพื่อมานำเสนอโดยเฉพาะเลยนะครับ อยากแนะนำให้ทุกท่านรู้จักครับ วันนี้นะครับเราอยู่กับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนันตยานิธิธรรมจัญญานะคะ นักศึกษาฝึกงานจากกองแอฟริกากรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาค่ะ
ครับก็น้องอนันตยานะครับฝึกงานกับเราแล้วก็ทำ research เพื่อมาออกรายการนี้โดยเฉพาะเลยนะเป็นหัวข้อที่คิดว่าท่านผู้ฟังน่าจะสนใจ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเกี่ยวกับ คนแอฟริกา แล้วก็ความรู้สึกนึกคิดในเชิงลึกเลยนะครับ ให้เริ่มนำเสนอได้เลยครับว่ามันเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนักเขียนชาวแอฟริกันที่ได้รับรางวัลโนเบลวรรณกรรมนะคะ รางวัลที่จะมอบให้กับนักเขียนที่ทำประโยชน์ให้กับโลกและสังคมอย่างแท้จริงค่ะ แต่เมื่อพูดถึงรางวัลโนเบลแล้วเนี่ย เราก็อาจจะนึกถึงนักวิทยาศาสตร์เป็นอันดับแรกนะคะ อย่างเช่น อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะคะ ที่ได้รับรางวัลโนเบลฟิสิกส์ในปี 1921 หรือว่า บุคคลสำคัญทางการเมืองเช่นเนลสันแมนเดลานะคะ ที่ ได้รับรางวัลสันติภาพในปี 1993 ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย รางวัลโนเบลมีด้วยกันถึง 6 สาขานะคะ นั่นก็คือ สาขาสรีรวิทยาหรือการแพทย์ ฟิสิกส์ เคมี วรรณกรรม สันติภาพ และเศรษฐศาสตร์ที่ถูกเพิ่มมาในภายหลังค่ะ และในวันนี้เราก็จะมาพูดถึง 3 ผู้ที่ได้รับรางวัลโนเบลวรรณกรรมจากทวีปแอฟริกากันค่ะ ตอนนี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะคะว่าวรรณกรรมนั้นมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันสร้างผลประโยชน์ต่อโลกยังไง ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับหลักเกณฑ์คุณสมบัติของผู้ชนะรางวัลกันค่ะ
ใช่ นั่นนะครับ ก็คิดว่าท่านผู้ฟังก็น่าจะมีคำถามว่าทำไมวรรณกรรมถึงสำคัญสำหรับ การรู้จักวัฒนธรรมของ ภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่ง ต้องบอกก่อนนะครับ รางวัลโนเบลที่ผ่านมาเนี่ย คือมันก็ มีการคัดเลือก มันเป็นการคัดเลือกผู้ที่รับรางวัลโนเบลในแต่ละปีเนี่ย กระบวนการไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มันเป็นกระบวนการที่ จะมีเขาเรียกว่ามีการเสนอชื่อนะครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเขาจะเรียกว่า Nobel Laureates ในภาษาอังกฤษ ในที่นี้เนี่ยเราก็จะมีกระบวนการคัดกรองที่ ค่อนข้างละเอียดมาก อันนี้อาจจะไม่ลงรายละเอียดนะครับ แต่ว่าจะมีการส่งแบบฟอร์มลับจากทางสถาบันที่เป็นผู้คัดเลือกเนี่ยให้แก่ผู้ที่มีคุณสมบัติได้รับการเสนอชื่อก่อน แล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็ต้องมีการมาตรวจสอบคุณสมบัติ โดยบุคคลที่รับการเสนอชื่อเนี่ยจู่ๆไม่ใช่ใครก็ได้ หรือจะ มีใครอยากเอาตัวเองมาเสนอ หรือว่าใครชักชวนใครไม่ใช่นะครับ มันจะต้องเป็นเรื่องของคุณสมบัติ นี่คือสิ่งที่สำคัญมาก นะครับ สามารถเป็นผู้ชนะรางวัลโนเบลมาก่อนนะครับ เป็นนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยก็ได้ ซึ่ง จะเป็น ผู้ที่สามารถเสนอชื่อนะฮะผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการเสนอชื่อเนี่ยมันต้องมีการเสนอชื่อจากผู้ที่ทรงคุณวุฒินะพูดง่ายๆครับผมก็
ใช่ค่ะ
สถาบันที่ดูแลแล้วก็คัดเลือกผู้ชนะรางวัลโนเบลนะครับ จะมีหลายสถาบันด้วยกัน
ใช่ค่ะ
แต่ส่วนที่เราจะพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องสาขาวรรณกรรม ซึ่งหน่วยงานนั้นนะก็คือ Swedish Academy นะครับ จริงๆก็น่าจะเกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลของ สวีเดนด้วยนะครับแต่ว่าแม้ว่าจะเป็นอะไรที่เป็นของสวีเดนแต่คุณค่าของผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็คือ
สวีเดน
ทำคุณประโยชน์ทำ เกียรติคุณให้ เป็นที่รู้จักในระดับโลกได้เลย ครับ บางปีก็อาจจะไม่ได้มีการเสนอชื่อผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมด้วยมันก็แล้วแต่นะฮะ อย่างที่บอกว่าผลงานอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีในเรื่องของ Impact
ใช่
ครับแล้วก็เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนไม่ใช่แค่ในประเทศของเขานะครับเป็นในระดับนานาชาติระดับโลก เมื่อกี้เราบอกว่าทำไมงานเขียนถึงสำคัญบอกงานเขียนจะมีอิทธิพลขนาดนั้นได้อย่างไร งานเขียนเนี่ยก็มันก็มาจากว่างานเขียนคือสิ่งสร้างสรรค์ของมนุษย์เนาะ มนุษย์เนี่ย คือเรามีภาษาใช้สื่อสารระหว่างการภาษาพูดภาษาเขียนบทสนทนาต่างๆแต่ว่าการเล่าเรื่องราวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมาเป็นวรรณกรรมนะฮะวรรณกรรมก็มีหลายประเภทอาจจะแบ่งเป็น2ประเภทหลักประเภทหลักก็คืออันหนึ่งคือ fiction หรือเรียกภาษาไทยก็คือบันเทิงคดีนะครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นงาน non fiction หรือว่าเป็นงานเขียนสารคดี แล้วก็มันจะมีหลายรูปแบบครับก็คือจะเป็นตั้งแต่นวนิยายนะครับการเขียนเชิงประวัติศาสตร์บทกวีบทละครแม้แต่บทความนะฮะมันก็ถือว่าเป็นวรรณกรรมได้ด้วย มันเป็นเราเรียกว่ามันคือหลักฐานทางอารยธรรมนะครับ ที่มนุษย์เนี่ย เราเรียบเรียงแล้วก็ถ่ายทอดคือความสามารถของวรรณกรรมคือมันสามารถนำไปถ่ายทอดสู่ชนรุ่นหลังได้ ดีกว่าการที่เป็นการสนทนาเพราะในอดีตเนี่ยมันมีภาษามีอะไร มันส่งผ่านกันแบบปากต่อปากอาจจะมีการแผลงการเปลี่ยนกันไปแต่อันเนี้ยมัน ถูกจารึกไว้ด้วยตัวอักษร มันมีความสามารถในการสื่อถึงวัฒนธรรมและความก้าวหน้าของมนุษย์ในสมัยนั้นๆในบริบทของผู้เขียนได้อย่างลึกซึ้งมากๆนะครับ ความแตกต่างก็แล้วแต่เลยแล้วแต่บริบทจารีตประเพณีในสมัยนั้นครับ ส่วนเรื่องความหลากหลายของวรรณกรรมเนี่ยถ้า มันจะต้องมีนักเขียนหลากหลายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าไม่มีนักเขียนที่มาจากคนหลากหลายกลุ่มหรือว่าหลากหลายชนชั้นนะคะ ก็จะไม่มีงานเขียนที่มีหลากหลายมุมมอง อย่างเช่นในตอนนี้นะคะ และในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนักเขียนก็จะใช้พื้นที่ของตนเองนะคะ เขียน เรื่องราวที่เป็นกระบอกเสียงแก่ความอยุติธรรมหรือปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมของตนเองค่ะ เช่น วรรณกรรมในยุคหลังอาณานิคมที่เกิดขึ้นในหลาย ๆ ประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมมาก่อนนะคะ เช่น ประเทศในแอฟริกาหรือในเอเชียเองเนี่ย ซึ่งเนื้อหาก็จะมีการชูประเด็นการกดขี่และปัญหาที่เกิดจากอาณานิคมที่ส่งผลระยะยาวต่อประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมมาก่อนค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะนักเขียนก็มีวิธีการอย่างแยบยลที่จะสอดแทรกปัญหาที่เกิดขึ้นขึ้นอยู่กับความถนัดและโวหารของนักเขียนแต่ละคนด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะวรรณกรรมก็มีอิทธิพลกว่าที่เราคิดนะคะบางครั้งเราอาจจะมองว่ามันก็แค่หนังสือแค่เล่มเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยสารข้างในนั้นก็มีอิทธิพลมากต่อผู้อ่านมันสามารถสร้างผลกระทบต่อจิตใจมนุษย์ในฐานะปัจเจกชนหรือว่าสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทางสังคมได้เลยค่ะ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะที่นักเขียนจะตระหนักรู้ถึงอิทธิพลของงานเขียนของตนเองแล้วก็นำเสนอสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมและก็โลกอย่างแท้จริงค่ะซึ่ง อัลเฟรดโนเบลเองเนี่ย หรือผู้ก่อตั้งรางวัลโนเบลเองเนี่ยก็คงเห็นจะถึง อิทธิพลของวรรณกรรมนะคะจึงให้สาขาวรรณกรรมเนี่ยเป็นสาขาหนึ่งของรางวัลโนเบลค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้เลือกนักเขียนรางวัลโนเบล จากทวีปแอฟริกา3ท่านนะคะผู้ที่มีประสบการณ์สร้างสรรค์ผลงานที่สามารถชูปัญหาและความดิ้นรนที่เกิดขึ้นในสังคมโดยใช้งานเขียนของตนเองใน ฐานะพื้นที่สาธารณะนะคะเพื่อเป็นกระบอกเสียงเปล่งความต้องการในการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเพื่อให้มีอนาคตที่ดีขึ้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาพบกับโวลี่ โซยินกา นาดีน กอดิเมอร์ และอับดุลราซักกูนากันได้เลยค่ะ
ครับเรามาเริ่มที่ ผู้เขียนวรรณกรรมท่านแรกนะครับที่เราต้องการนำเสนอเป็น คุณ
โวเลโซ
เป็นผู้ชายนะครับโวเล่ซอยินกานะครับ ขอ quote ประโยคทองของโวเล่ซอยินกานิดหนึ่งนะครับในภาษาไทยเนี่ยถ้าเราแปลเนี่ย สิ่งที่เป็นภัยต่อเสรีภาพมากที่สุดคือการไร้ซึ่งการวิจารณ์พอจะเดากันได้ไหมครับว่าผู้เขียนนี้จะชอบ เขียนในเรื่องอะไร น่าจะเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนาะเกี่ยวกับเรื่องเชิงวิพากษ์เนาะใช่ไหมครับโวเล่ซอยินกาเนี่ยเป็นทั้งนักเขียนนักบทละครนะครับเป็นกวีแล้วก็ผู้ขับเคลื่อนทางสังคมและการเมืองเป็นชาวไนจีเรียครับ แล้วแม้ว่าจะเป็นชาวไนจีเรียแต่ว่าได้รับความเคารพนับถือจากผู้คนทั่วทั้งแอฟริกาแล้วก็ส่งผลมีอิทธิพลในระดับโลกด้วยนะครับ โวลิโซยินกาเนี่ยได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปีคศ 1986 นะครับก็คือ 2529 ของไทย แล้วก็ด้วยงานเขียนของเขาที่หลากหลายนี่แหละเพราะว่ามีความโดดเด่นสามารถสร้างอิทธิพลต่อสังคมไนจีเรียและสังคมโลกได้อย่างแพร่หลาย มาเล่าถึงประวัตินิดนึงนะครับโซยินกาเนี่ยเกิดที่ไนจีเรียนะครับเมือง อาเบียคูตานะครับเติบโตในครอบครัวที่นับถือศาสนาคริสต์นิกายแองกลิกันนะครับแองกลิกันนี่คือได้รับอิทธิพลจากอังกฤษตอนสมัยเป็นอาณานิคม นะ แล้วพ่อของเขาเนี่ยก็เป็นผู้นำทางศาสนาที่สำคัญ ในนั้นแม่ก็เป็นผู้ที่มีศรัทธาแรงกล้าในศาสนานี้ด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเขาก็จะถูกหล่อหลอม เติบโตมา ใน ฐานะที่เป็นคริสตศาสนิกชนนะครับวัฒนธรรม ต่างๆเนี่ยเขาบังเอิญมันก็ไปผสมกันนะครับเพราะว่าดั้งเดิมเลยเนี่ยไนจีเรียก็มีวัฒนธรรมของเขานะมันก็จะเป็นวัฒนธรรมชนเผ่าแล้วก็ศาสนาโยรูบา จากบรรพบุรุษนะครับบรรพบุรุษของเขาเนี่ยก็คือนับถือโยรูบาแล้วก็เป็นชนชาติกลุ่มชาติพันธุ์ชนเผ่าโยรูบา โยรูบาเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นคำกว้างๆเลยนะครับทั้งชาติพันธุ์ภาษาแล้วก็ศาสนา ซึ่งอยู่แพร่หลายในพื้นที่แอฟริกาตะวันตกครับอันนี้ต้องเล่าให้ฟังเพราะว่า มันเกี่ยวกับเรื่องวรรณกรรมของ ซอยินกานะครับศูนย์กลางของวัฒนธรรมโยรูบาเนี่ยก็อยู่ในนครเลกอสนะครับทาง ตะวันตกเฉียงใต้ติดทะเลของไนจีเรีย โยรูบามีการผสมผสานความเชื่อนะครับวัฒนธรรมตำนานต่างๆที่พื้นที่แอฟริกาตะวันตกเนี่ยหลายที่เนี่ยเข้าด้วยกันและจะมีการนับถือเทพเจ้ากับโอริชาหรือวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ ครับในนี้เนี่ย เป็นที่น่าสนใจนะครับเนื่องจากน่าจะเป็นเพราะว่ามีประชากรเยอะนะในไนจีเรียโยรูบาเป็น1ใน10ศาสนาที่มีคนนับถือมากที่สุดในโลกอีกด้วยครับ โซยินกานะครับเล่าเรียนและใช้ชีวิตที่ไนจีเรียนะครับจนกระทั่งในปีคศ 1954 ครับ จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยรัฐอิบาดันนะครับไปเรียนต่อที่เมืองลีดส์สหราชอาณาจักรนะครับในสาขาวรรณกรรมอังกฤษครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตนะทำให้เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพนักเขียน แล้วก็ระหว่างที่เขาอยู่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยก็ได้ทำงาน ในแวดวงละครเวทีนะครับก่อนที่จะตัดสินใจกลับมาที่ไนจีเรียนะครับเขามาศึกษาในเรื่องการละครแอฟริกาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่ได้ มีคุณูปการต่อวงการการละครของแอฟริกาเหมือนกันนะ
ใช่
งานเขียนของเขาเนี่ย มีรากฐานและมีอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมแอฟริกาศาสนาความเชื่อตำนานวัฒนธรรมพิธีกรรมพื้นเมืองแอฟริกานะอย่างที่เล่าไว้ว่าก็คือมีตามพื้นฐานของชีวิตเขาเลย นะเขา เริ่มต้นนะครับเส้นทางวรรณกรรมด้วยการเป็นนักเขียนบทละครก่อนนะครับ บทละครช่วงแรกๆจะเป็นการใส่อารมณ์ขันการเสียดสี ซึ่งนะฮะมีลักษณะพิเศษจะมีความบิดเบี้ยวมีตลกร้ายนะครับบทละครหนึ่งนะครับยกตัวอย่างก็คือ A Dance of the Forests นะครับ ก็คือตีพิมพ์เมื่อปีคศ 1963 นี้นะครับ สไตล์คล้าย Midsummer Night's Dream ของเชคสเปียร์ครับแต่ คือมีการใส่ตัวละครเทพปกรณัมเข้ามาเทพปกรณัมอย่างเช่นเทพเจ้ากรีกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับของโบราณนะในสไตล์ของซอยินก้าก็จะเป็นตัวละครเทพเจ้าจากศาสนาโยรูบาแทน ดังนั้นเนี่ยก็จะมีการวางรากฐานวัฒนธรรมแอฟริกาเข้าไปในงานเขียนนะครับแล้วก็จะมีการผสมผสานกับอิทธิพลของตะวันตกอย่างชัดเจน ในปี 1960 ต่อมาเนี่ย มีในเรื่องของการเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งซอยิงก้าได้เข้าไปมีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงสงครามกลางเมืองไนจีเรียเนี่ยมันก็จะเป็นการเรื่องที่เล่าประวัติศาสตร์ของผู้เขียนไปด้วยแล้วก็ประวัติศาสตร์ของการเมืองโลกการเมืองประเทศด้วย ซอยิงก้าเนี่ย แสดงความไม่พอใจผ่านงานเขียนของเขาครับเขาต่อต้านสงครามกลางเมืองในครั้งนี้นะครับ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1967เนี่ยรัฐบาลไนจีเรียจับกุมตัวเขาครับ แล้วก็เหตุการณ์ความวุ่นวายต่างๆเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่องานเขานะครับ งานเขียนของเขาก็จะมีน้ำเสียงที่หนักแน่นมากขึ้น แสดงความไม่พอใจออกมามากยิ่งขึ้นนะเนื้อหากำกวมเรื่องราวน่าสลด เล่นกับประเด็นการเมืองศีลธรรมและปัญหาสังคมมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่มันสร้างแรงกระเพื่อมในสังคมละนะฮะตลอดเวลาที่เขาถูกจองจำนะฮะเขาก็มีบทกวีวิจารณ์รัฐบาลไนจีเรียด้วยงานเขียนอื่นๆด้วยนะครับในปี2 ค.ศ. 1969 ก็ถูกปล่อยตัวออกมา ปัจจุบันเนี่ย วอลเลซ ซอยิงก้าเนี่ยก็ยังอยู่นะครับยังคงแนวทางในการเขียนนะฮะชูปัญหาสังคมการเมืองแล้วก็ยังเข้าไปมีส่วนร่วมกับการ ขับเคลื่อนกระบวนการทางสังคมอยู่เสมอๆซอยิงก้าเนี่ยน่าเสียดายนะต่อไปในอนาคตอาจจะมีการแปลเป็นภาษาไทยแต่ปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีนะครับ ก็ อย่างไรก็ดียังสามารถหาอ่านงานเขียนของเขาเป็นภาษาอังกฤษได้นะครับ ใน เวอร์ชั่นนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมีล่าสุดเลยนะครับ งานเขียนของเขาใหม่ที่สุดปี 2564 หรือค.ศ. 2021 นะครับ อันนี้เป็นผลงานเรื่องแรกในรอบ 50 ปีเลยครับคือไม่ได้เขียนนานละอันนี้นะครับชื่อเรื่องว่า Chronicles from the Land of the Happiest People on Earth ถ้าเล่าเรื่องราวอาจจะน่าตกใจมันฟังดูมันเป็นเรื่องของคนที่มีความสุขใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขากำลังพูดถึงประเทศของเขานั่นแหละ เขาบอกว่า มันเป็น ประเทศที่มีคนกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่คนมีความสุขมากที่สุดในโลกแต่มันเกิดอะไรขึ้นในประเทศนี้ แอบใบ้ให้นะครับ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลักลอบซื้อขายอวัยวะของมนุษย์ น่าตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้นไงในเมืองนี้ที่มีคนมีความสุขนะแล้วมันจะมีบุคคลที่มีอิทธิพลทางการเมืองและศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องในกระบวนการด้วย มันเป็นการเปิดโปงอย่างหนึ่งผ่านงานเขียน ก็เนี่ยครับ คุณค่าของงานเขียนมันอยู่ที่การเสียดสีของเขาแล้วก็การสะท้อนเรื่องสังคมที่น่าตกใจ ครับเราไปสู่ผู้เขียนท่านต่อไปนะครับ
ค่ะ นาดีน กอร์ดิเมอร์นะคะ อันนี้คือ quote ของนาดีน กอร์ดิเมอร์นะคะ ความจริงไม่ได้งดงามเสมอไป แต่ความกระหายความจริงนั่นแหละที่งดงาม ความท่อนหนึ่งของนาดีน กอร์ดิเมอร์จากบทความนิตยสาร London Magazine ในปี 1963 นาดีน กอร์ดิเมอร์นะคะ คือนักเขียนหญิงผิวขาวชาวแอฟริกาใต้ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมในปี 1991 เธอยังเป็นผู้หญิงคนแรกจากทวีปแอฟริกาที่ได้รับรางวัลโนเบลอีกด้วยค่ะ ด้วยผลงานของเธอนะคะที่วิพากษ์สังคมอภิสิทธิชนในแอฟริกาใต้ โดยเฉพาะในระบอบอพาร์ไทด์นะคะ เป็นระบอบที่ทำให้การแบ่งแยกสีผิวในประเทศแอฟริกาใต้นั้นเป็นเรื่องปกติค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การแบ่งแยกพื้นที่สำหรับชาวผิวขาวกับผิวดำนะคะ ในแต่ก่อนในแอฟริกาใต้ค่ะ เป็นเรื่องปกติในระบอบอพาร์ไทด์ค่ะ กอร์ดิเมอร์นะคะ เกิดที่เมืองสปริงส์หรือในพื้นที่ในเกาเต็งหรือเคาเต็งในปัจจุบันในประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ เธอเติบโตมาในครอบครัวชาวยิวที่ไม่ได้เคร่งศาสนามากนักเลย แล้วก็มีพื้นฐานครอบครัวที่เป็นชนชั้นกลางนะคะ ย้ายเข้ามาอยู่ในแอฟริกาใต้ทำให้เธอมีกำลังในการอ่านหนังสือ แล้วก็เริ่มเขียนหนังสือตั้งแต่ในวัยเด็กเลยค่ะ จนในวัยเพียง 15 ปีเนี่ย งานเขียนเรื่องแรกของเธออย่าง Come Again Tomorrow ก็ได้ตีพิมพ์ในนิตยสาร Johannesburg Magazine ค่ะ ทั้งช่วงชีวิตของกอร์ดิเมอร์เนี่ย เธอก็ได้สร้างสรรค์งานเขียนอยู่เรื่อยมาจนกระทั่งจากไปอย่างสงบด้วยวัย 90 ปีในปี 2014 ค่ะ แต่ถึงแม้ว่าเธอจากไปแล้วเนี่ย ผลงานของเธอก็ยังคงได้รับความสนใจ และเป็นมรดกสืบทอดสะท้อนถึงสังคมแอฟริกาใต้ค่ะ ประเภทงานเขียนที่เธอสันทัดนะคะ ก็จะเป็นนวนิยายกับเรื่องสั้นค่ะ คือเธอสามารถสร้างตัวละครที่สะท้อนสังคมแอฟริกาใต้ได้ แล้วก็แสดงออกถึงมโนทัศน์ของตนเองด้วยความสามารถในการถ่ายทอดเรื่องราวออกมาผ่านการบรรยายในผลงานค่ะ อีก quote หนึ่งนะคะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงระบบสังคมได้ด้วยแค่การแสดงความเห็นอกเห็นใจ เราต้องทำอะไรที่มันหนักแน่นกว่านั้น อีกหนึ่งคำพูดอันทรงพลังจากกอร์ดิเมอร์นะคะ จากบทสัมภาษณ์ในปี 1997 ค่ะ เมื่อกอร์ดิเมอร์เนี่ยย้ายมาอยู่ในโจฮันเนสเบิร์กนะคะ มุมมองด้านการขับเคลื่อนทางสังคมของเธอเนี่ยก็มีความลึกซึ้งมากขึ้น เธอได้เข้ามาเรียนรู้ประสบการณ์ในย่านโซเฟียทาวน์ ย่าน ที่อยู่ของชาวผิวดำในณขณะนั้นค่ะ เธอก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมของพวกเขามากขึ้น แล้วก็ยังมีความสนิทใกล้ชิดกับนิตยสารดรัมนะคะ นิตยสารของคนผิวดำค่ะ ซึ่งจะนำเสนอวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องราวของชาวผิวดำแล้วก็ชาวพื้นเมืองของแอฟริกาด้วยค่ะ ในช่วงปี 1960 ถึง 1970 เนี่ย เป็นช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 นะคะ หลายประเทศที่เคยเป็นอาณานิคมมาก่อนเนี่ย ก็ได้รับเอกราชจากประเทศเจ้าอาณานิคมค่ะ เป็นช่วงที่เกิดความโกลาหลทางการเมืองทั่วโลก แล้วก็ยังเป็นช่วงของสงครามเย็นระหว่างมหาอำนาจสหรัฐอเมริกา แล้วก็สหภาพโซเวียตค่ะ ซึ่งในแอฟริกาใต้เองเนี่ย ตั้งแต่ในปี 1948 นะคะ ก็อยู่ในระบอบอพาร์ไทด์นะคะ เป็นระบอบที่สร้างความไม่เท่าเทียมให้กับชาวผิวดำในประเทศค่ะ แล้วก็ในวันที่ 21 มีนาคม ปี 1960 นะคะ ได้เกิดเหตุการณ์ Sharpeville Massacre นะคะ หรือว่าการสังหารหมู่ที่ Sharpeville ค่ะ เหตุการณ์นี้ก็ได้ฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่า 69 ชีวิตนะคะ ที่ออกมาประท้วงกฎหมายกีดกันทางสีผิวของรัฐบาลค่ะ โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ก็ส่งผลกระทบต่อความตื่นรู้ในเรื่องกีดกันและการเลือกปฏิบัติทางสีผิวทั่วโลกจน UN ได้ประกาศให้วันที่ 21 มีนาคมของทุกปี เป็นวัน International Day for the Elimination of Racial Discrimination ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นการประท้วงก่อนเกิดเหตุการณ์ Sharpeville Massacre
Sharpeville Massacre
งานเขียนของกอร์เดเมอร์นะคะในช่วงเวลานี้ก็ได้แสดงถึงมุมมองการต่อต้านการเหยียดผิวในระบอบ อพาร์ไทด์นะคะ และสามารถพูดได้ว่าจุดยืนของเธอเนี่ยมีความ radical นะคะที่ต้องการหยุดยั้งระบอบอพาร์ไทด์ในแอฟริกาใต้ที่สร้างความอยุติธรรม และกดขี่ชาวผิวดำมาหลายสิบปีทันทีโดยไม่ต้องการมีการประนีประนอมค่ะ ซึ่งทำให้งานเขียนในช่วง 1960 ถึง 1970 เนี่ย เธอก็ได้รับการแบนจากรัฐบาลแอฟริกาใต้ค่ะ เช่นเรื่องสั้นเรื่อง Burger's Daughter นะคะ ที่ตีพิมพ์ในปี 1979 มีการวิจารณ์ระบอบอพาร์ไทด์ค่ะ แล้วก็เสนอมุมมองว่าการที่คนผิวขาวยังกดขี่คนผิวดำอยู่เนี่ย ก็เพราะว่าต้องการดำรงอำนาจทางเศรษฐกิจไว้หลังจากผ่านช่วงยุคอาณานิคมมาแล้วค่ะ และถึงแม้ว่างานเขียนหลักของนาดิน กอร์ดิเมอร์เนี่ยจะเป็นเรื่องบันเทิงคดีหรือว่าเป็นเรื่อง fiction นะคะ แต่เราก็สามารถเห็นนัยยะเนื้อหาที่สัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในสังคมแอฟริกาใต้ได้ค่ะ และกอร์ดิเมอร์เองได้สร้างสรรค์งานเขียนในทุกๆช่วงชีวิตของเธอทำให้ งานเขียนของเธอเนี่ยเปรียบเสมือนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เราสามารถศึกษาความเปลี่ยนแปลงของสังคมแอฟริกาใต้ได้เลย ปัจจุบันนะคะงานเขียนของเธอเนี่ยได้ถูกนำมาศึกษาอย่างแพร่หลายในหลักสูตรวรรณกรรมในระดับอุดมศึกษาค่ะ เช่นในไทยเองนะคะบางที่ค่ะก็มีการศึกษางานเขียนของกอร์ดิเมอร์ด้วยเช่นกัน และตอนนี้งานเขียนของกอร์ดิเมอร์บางเรื่องนะคะ เช่นเรื่องสั้นนะคะ ก็มีการแปลเป็นภาษาไทยค่ะ เช่น เรื่อง Six Feet of the Country นะคะ หรือในชื่อไทยคือรักต่างสีนะคะ เป็นหนังสือรวมเรื่องสั้นที่สะท้อนถึงสังคมแอฟริกาใต้ ถ้าหากใครสนใจก็ไปสามารถหาอ่านกันได้เลยค่ะ
ครับก็มาถึง ผู้เขียนคนที่3นะครับที่เราได้กล่าวไว้ในต้นรายการ อยากจะเริ่มนำเสนอเขาด้วยการกล่าวถึง ตอนหนึ่งของวรรณกรรมเขานะครับ ฉันคือผู้ลี้ภัย ผู้ที่ต้องลี้หนีออกจากประเทศตัวเองนะครับ คำพวกนี้ไม่ใช่คำที่ธรรมดาทั่วไปหรอกนะ ถึงแม้ว่าการที่ได้ยินถึงคำพวกนี้บ่อยๆจะทำให้มันดูธรรมดาไปก็ตาม นะ ความท่อนนี้มาจากนวนิยายเรื่อง By the Sea นะครับ ผู้เขียนคืออับดุลราซักกุนนา ซึ่งเป็นชาวแทนซาเนียครับ ชาวแทนซาเนียท่านนี้นะครับได้รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรมล่าสุดเลยนะครับก็คือเมื่อปี 2564 หรือคศ 2021 ที่ผ่านมานี้เอง กูน่าเนี่ยต้องเล่าให้ฟังนิดหนึ่งนะครับ เป็นคนสัญชาติแทนซาเนียแต่ว่าจริงๆแล้วพื้นเพมาจากแซนซิบาร์ แซนซิบาร์เนี่ยเป็นเกาะนะครับ เดิมเนี่ย แซนซิบาร์กับแทนซาเนียแทนซาเนียเนี่ยมันคือเป็นเขาเรียกพื้นที่ที่อยู่ในทวีปของแอฟริกา มันคือแทนแกนิกานะครับ มันมารวมกับแซนซิบาร์เกิดเป็นประเทศสหรัฐแทนซาเนียขึ้นแต่ว่าก่อนหน้านี้แซนซิบาร์เนี่ยเขาจะได้รับอิทธิพลจากอาหรับต่างๆนะฮะ มันมีเหตุการณ์ปฏิวัติแซนซิบาร์ขึ้นนะครับเป็นการโค่นล้มรัฐบาลสุลต่านนะในอดีตเคยเป็นรัฐสุลต่าน ซึ่งการโค่นล้มครั้งนี้เกิดขึ้นไม่นานหลังจากที่แซนซิบาร์ได้รับเอกราชจากอังกฤษ กูน่าเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้ลี้ภัยจากเหตุการณ์ปฏิวัติครั้งนี้นะครับ สถานการณ์การเมืองเนี่ยในปีค.ศ. 1968 บีบบังคับให้เขาต้องลี้ภัยไปยังอังกฤษครับ ในช่วงที่เขามีอายุแค่ 18 ปีเท่านั้นนะครับ ความรู้สึกของการเป็นผู้ลี้ภัยนะครับที่ต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองโดยสถานการณ์บังคับนะห่างไกลบ้านห่างไกลครอบครัวนานหลายปีนะครับ กว่าที่จะสามารถเดินทางกลับมาประเทศของตนเองได้ก็เกือบ 20 ปีให้หลังแล้วนะครับ ประสบการณ์ การเป็นผู้ลี้ภัยนี้นะครับในช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านของอาณานิคมและของประเทศของเขาเนี่ยทำให้เขาได้รับ เรียกอะไรเป็นเรื่องผลกระทบต่อทางจิตใจทางสภาพสังคมนะครับความรู้สึกนึกคิดต่างๆสิ่งนี้มันเป็น ผลกระทบที่ยังฝังรากลึกอยู่ในสังคมและประสบการณ์นี้ก็เลยถูกถ่ายทอดผ่านงานเขียนนะครับของ กูน่า จริงๆแล้วเนี่ยภาษาแม่นะครับของกูน่าเนี่ยเป็นภาษาสวาฮิลี สวาฮิลีเป็นภาษาที่ใช้ในแอฟริกาตะวันออกหลายประเทศนะครับมีทั้งโดยเฉพาะเคนยากับแทนซาเนีย เป็นส่วนใหญ่ นั่นก็เป็นภาษาหนึ่งที่สำคัญนะถ้าคนไทยจะสนใจเรียนภาษาแอฟริกา แต่ว่าการเข้าถึงวรรณกรรมในภาษาเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับสมัยที่เขาอยู่แซนซิบาร์ เขามาอังกฤษเขาก็เลยใช้ภาษาอังกฤษในการเขียนของตัวเอง เขาเริ่มสร้างสรรค์งานเขียนครั้งแรกอายุ 21 ปีนะครับมาจากอิทธิพลของงานเขียนอาหรับราตรี Arabian Nights นะครับที่เป็นภาษาอาหรับกับเปอร์เซีย ได้รับอิทธิพลจากคัมภีร์กุรอานงานเขียนตะวันตกเล็กน้อยด้วยนะครับ มันในปีคศ 1987 เนี่ยผลงานนวนิยาย Coming of Age เรื่องแรกของเขาเลยเนี่ยก็คือเรื่อง Memory of Departure นะครับได้รับการตีพิมพ์ เนื้อหาของเรื่องนี้ก็คือเด็กชายชาวแอฟริกันตะวันออกคนหนึ่งนะครับอยู่ในแถบชายฝั่งชีวิตต้องเผชิญกับปัญหาสังคมนะที่ชวนหมดหวังมองไม่เห็นโอกาสปัญหาครอบครัวใช้ความรุนแรงนะเขาต้องดิ้นรนหนทางเพื่อให้ได้ชีวิตที่ดีขึ้นนะแม้ว่าเส้นทางนี้จะยากลำบากและไม่สวยหรูเลยก็ตาม ประวัติศาสตร์การเป็นอาณานิคมอย่างยาวนานของเกาะแซนซิบาร์เนี่ยก็ถูกนำมาร้อยเรียงนะโดยกูน่าผ่านงานเขียนของเขาด้วยเช่นกันนะฮะ ซึ่งจากประสบการณ์การเป็นผู้อพยพโดยตรงแล้วก็สั่งสมความรู้ที่มากขึ้นในช่วงชีวิตเนี่ยทำให้เขารู้สึก โหยหาประเทศบ้านเกิดตัวเองนะครับ แล้วก็มันแสดงงานเขียนของเขาเนี่ยแสดงให้เห็นว่าอาณานิคมนะฮะ มันส่งผลกระทบนะมีปัญหาการเมืองปัญหาขาดความมั่นคงทางการเมืองเนี่ยส่งผลกระทบต่อชีวิตต่างๆในด้านของภาคประชาชน มีเรื่องของเหล่าผู้ลี้ภัยนะครับที่หลีกหนีออกจากบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองไปอยู่ในประเทศอื่นนะครับแล้วมันทำให้สรุปแล้วเขารู้สึกว่าจริงๆอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนของประเทศบ้านเกิดเขาแต่ว่าเขาไปอยู่ที่อื่นนานมากเขากลับมาอ้าวอัตลักษณ์เขาคืออะไรมันก็เป็นเรื่องวิกฤตอัตลักษณ์ งานเขียนของกูน่านะครับ ที่แปลเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นเรื่องCages นะครับภาษาไทยก็คือกรงขัง แปลใน นิตยสารเรื่องสั้นนะครับชื่อราหูอมจันทร์นะฉบับที่25อันนี้เรื่องนี้คือชื่อของหนังสือนะจะเป็นเสือโคร่งในป่าโกงกางจะเป็นฉบับที่25ของราหูอมจันทร์ ครับก็ใครสนใจก็ไปตามหาอ่านกันได้ ครับผม
ค่ะ ปัจจุบันอุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์และวรรณกรรมในแอฟริกานั้นเติบโตอย่างคงที่ในปีที่ผ่านมาค่ะ นักเขียนชาวแอฟริกันก็ได้รับความสนใจจากทั่วโลกมากขึ้น ซึ่งนักเขียนในประเทศเขาเนี่ยก็มีความหลากหลายมากๆเลยค่ะ โดยปัจจัยหลักที่ทำให้อุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์ในแอฟริกานั้นเติบโตก็คือการสร้างความเป็นสถาบันให้กับงานวรรณกรรมค่ะ เช่นการจัดงานประกาศรางวัลแก่เหล่านักเขียนค่ะ ทำให้นักเขียนทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่เนี่ยได้มี ส่วนร่วมแล้วก็เป็นการสร้างกำลังใจให้พวกเขาได้สร้างผลงานมากขึ้นค่ะ และยังเป็นแพลตฟอร์มให้พวกเขาได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็มีการจัดงานหนังสือหรือ book fair ไปทั่วหลาย ๆ ประเทศในทวีปแอฟริกาด้วยค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาบางอย่างนะคะ เช่นค่าหนังสือที่ยังอาจจะมีราคาที่สูงเกินไปทำให้คนอาจจะเข้าถึงได้ยากค่ะ ซึ่งปัญหานี้ก็คล้ายๆกับในไทยเลยค่ะ แต่ว่าถ้าหากแอฟริกาสามารถจัดการกับปัญหาเหล่านี้ได้ ก็จะทำให้อุตสาหกรรมสื่อสิ่งพิมพ์ของแอฟริกาเนี่ยได้ขยายตัวอย่างคล่องตัวแล้วก็กว้างขวางมากขึ้นค่ะ และในประเทศไทยเองก็อาจจะมีงานแปลจากนักเขียนชาวแอฟริกันมากขึ้นไปด้วยค่ะ
ครับก็เราก็กล่าวถึง3นักเขียนสำคัญชาวแอฟริกาที่มีอิทธิพลในระดับโลกไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นผู้ที่รับรางวัลโนเบลสาขาวรรณกรรม จะเห็นได้ว่านะครับนักเขียนแต่ละท่านเนี่ยมาจากคนละพื้นที่ของแอฟริกาหมดเลยนะครับทางแอฟริกาตะวันตกเอยแอฟริกาตะวันออกเอยแอฟริกาตอนใต้เอยนะครับ บริบททางประวัติศาสตร์ทางด้านภาษาทางด้านวัฒนธรรมของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับมีทั้งคนดำด้วยคนขาวด้วยแล้วก็แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำเรียนท่านผู้ฟังทุกท่านเลยเนี่ยก็คือว่า คุณค่าที่มันอยู่ในงานเขียนของนักเขียนแต่ละคนเนี่ยมันเป็นคุณค่าที่มีความเป็นสากล มันเป็นคุณค่าที่คำนึงถึงมนุษยชาติคำนึงถึงความเห็นอกเห็นใจมนุษย์ซึ่งกันและกันนะครับเป็นสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่โลกเราต้องส่งเสริม ให้เขาเรียกว่ามันเป็นแนวความคิดที่งอกงามขึ้นไปอีกในอนาคตดังนั้นงานเขียนเหล่านี้มีความงดงามมาก แล้ว เมื่อนะครับถ้าอยากจะพูดให้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนิดนึงเนี่ยเราก็จะบอกได้ว่าปัจจุบันนี้นะครับคนไทยเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักผู้เขียนชาวแอฟริกามากเท่าไหร่ คนแอฟริกาเองก็เช่นเดียวกันก็ยังรู้จักนักเขียนคนไทยได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ว่างานเขียนของไทยที่ดีก็มี งานเขียนของแอฟริกาที่มีดีเราก็นำเสนอไปบางส่วนแล้วหวังว่าเนี่ยจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจทุกท่านละกันไปค้นพบค้นหานักเขียนชาวแอฟริการู้จักกันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างภาคประชาชนมากยิ่งขึ้นแล้วก็หวังว่านะครับเราจะสามารถ สร้างแรงขับเคลื่อนเช่นเดียวกันให้กับ บรรดาคนแอฟริกาก็มาค้นพบวรรณกรรมที่ดีๆของไทยนะครับจะได้มีการแลกเปลี่ยนมีการตีพิมพ์แปลกันในภาษาต่างๆเราก็หวังว่าในอนาคตเนี่ยจะมีงานเขียนแอฟริกาที่ตีพิมพ์ภาษาไทยมากขึ้นงานเขียนภาษาไทยที่ตีพิมพ์แล้วก็ไปอยู่ตามร้านขายหนังสือแผงขายหนังสือของแอฟริกา มากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตครับ วันนี้นะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านนะครับที่รับชมรายการทรายจรดฟ้าซะฮาราสู่หิมาลัยในตอนนี้นะครับ เปลี่ยนโลกด้วยปากกา กับ3นักเขียนรางวัลโนเบลวรรณกรรมจากแอฟริกาครับ ขอบคุณมากนะครับวันนี้ผมณัฐสวัสดิ์สาลีและน้องอนันตยาสิริธรรมจัญญาขอลาท่านผู้ฟังทุกท่านไว้ในเท่านี้ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ